มีตัวหลุดมา นี่ไงอุ้ย นี่ไง นี่ไง นี่ไงไปหนึ่งตัวครับ นี่ไงตัวที่สอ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 งยังไงนี่ไงตัวที่สามตัวที่สามไม่ถึง เฮ้ยเพื่อนโดนรุมกระโดดลงไป บนสังเวียนนี่โอ้โห เรากด full heal แล้วครับ มาดิมาดิมาดิโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยนี่ขอหนึ่งตีหนึ่งที สะใจมากฮะเดี๋ยวจะเอาเหรอจะเอาเหรอจะเอาเหรอจะเอา2-1ได้นะ2ได้นะได้นะได้นะได้ 1,500เลยนะ น้องอ้วนน้องอ้วนมังกร โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกคนวันนี้มาพบกับผมอีกครั้งนะครับแอดบูมจากช่อง PlayTime วันนี้เรามาเล่นเกมเดิมเลยก็คือตัว Pokemon Unite นั่นเอง แล้วก็วันนี้ผมมากับน้องมังกรอ้วนนะครับไคริวนั่นเองฮะ ก็ถือว่าตัวนี้ได้รับการ buff มา Attack Speed นะครับ ก็น่าเล่นมากตอนนี้ใน rank เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่ามันจะสนุกขนาดไหนไปครับ โอเคครับสำหรับเกมนี้นะครับเราก็มาเล่นไคริวกันนะครับ ทีมเราเนี่ยถือได้ว่าเลือกตัวได้ค่อนข้างสมดุลเลย นะครับค่อนข้างแข็งมาก มี2 All Rounder 1 Defender 1 Supporter แล้วก็1 Attacker นะครับ เรียกได้ว่าทีมสมดุลมากแล้วก็ตอนนี้เราได้ไปป่าเนาะ ก็จะดีมากๆเพราะว่าเลเวลเราจะเร็วนะครับพอเลเวล5เราก็จะแปลงร่างแล้วก็ค่อนข้างพร้อมนะครับ แล้วก็ damage น่าจะแรงอยู่ตานี้เพราะว่าเราได้ป่า โอเคครับช่วงแรกก็ไม่มีอะไรมากนะครับถ้าเล่นป่าเนี่ยก็ ฟาร์มให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็เลเวล5ให้เร็วที่สุดเราจะได้ออกไปช่วยเพื่อน ได้ทันเวลาที่ตัวโปเกมอนในเลนมันเกิดนะครับ ตรงนี้ผมว่าน่าจะต้องไปบนเพราะว่าบนมันน่าจะขาตายมากกว่า โอเค เอ๊ะเพื่อนจะบวกกันแล้วเหรอ เพื่อนเฮ้ยป่าเขาเข้ามาว่ะ เขาใส่ไหมนี่เนี่ยต่อไปนี่ต่อไปโอ้โหขี่600โอเคถอยมานิดนึงถอยมานิดนึง มาเอาตรงนี้ เฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งบวกนะอย่าเพิ่งบวกนะ850อุ้ยเขาบวกกันแล้วว่ะ เขาบวกกันแล้วเขาบวกกันแล้ว มีตัวหลุดมานี่ไงอุ้ยนี่เนี่ย นี่เนี่ยนี่ไงไปหนึ่งตัวครับ นี่ไงตัวที่สอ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 งยังไงนี่ไงตัวที่สามตัวที่สามไม่ถึง โซนนิดนึงโซนนิดคิโอ้โหไม่ตาย โอเคครับสำหรับรอบแรกก็จะประมาณนี้ถ้าเราเล่นป่านะฮะตรงนี้เราต้องรีบกลับไป วน buff รอบที่2นะครับ ก็ วน buff เริ่มจาก buff ฟ้าก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่า buff แดงยังไม่เกิดเมื่อกี้ แล้วก็เราน่าจะใกล้แล้วนะถ้าเราได้ buff ตรงนี้ น่าจะใกล้แปลงร่างเป็นตัวไคริวแล้ว เพราะว่า ตรงนี้เลเวล7แล้ว แล้วก็เอาตรงกลางอีกตอน8นาที โอเคฝั่งนู้นเขาไม่มาครับ เหมือนป่าเขาจะเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเขาโดดเข้าคลิปเลยว่ะตีดิตีดิตีดิเนี่ยนี่นะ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 อุ้ยสู้อ่ะอย่าหนีดิอย่าหนีอย่าหนีอย่าหนีโอ้โห โอเคครับตอนนี้เราได้ skill คลั่งมาแล้วไปช่วยล่างบ้างนะฮะ ผมว่าอันนี้โหล่างเราเอาเรื่องอะ ล่างเราไล่กดยับเลย เอสเบิร์น เอสเบิร์นยังเป็นตัวแรกโอ้โหเขายังล่างแรกอยู่เลยอะ อุ้ยเอาเหรอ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 โอ้โห ใส่สุดใส่สุด นี่ตรงนี้ยัง over น้อยอยู่ ขอเหรียญ เหรียญหน่อยขอเหรียญหน่อย ขอเหรียญ เฮ้ยเพื่อนใจเย็นๆเพื่อนใจเย็นๆขอสะสมเหรียญแป๊บนึง มาแล้วพร้อมแล้วเพื่อนพร้อมแล้ว ว่าทำไมมันกดได้นะนิวรัวๆเลยนี่เนี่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 ย ไคริวปาวามุกนี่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 ไง อ้าว เดี๋ยว โอเค ตรงนี้น่าจะโอเวอร์เต็มเต็มไปเลยครับ เรียบร้อยแล้วก็เอา Objective ล่างเป็น Registeel โอ้ไม่เป็นไรอันนี้เราเอาเร็วมากปึ๊บ ปึ๊บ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  เต็มข้อ ไคริวสายนี้เล่นมันมากเลยฮะตอนนี้ได้ buff Attack Speed มาด้วย กระโดดไปข้างบนดีไหมนะโอ้ยไป นี่ โอ้อย่าหนีอย่าหนี เอามาเลยมาดิ อ๋อ มาดิไม่หนีแล้วไม่หนีเหรอไม่หนีเหรอ นี่ไง โอเค งั้นเราเอาเอเลคิต่อเลยครับ โอ้ทีมเราเป็นงานมากเลยนะฮะตอนนี้ นอกจากจะเลือกตัวดีแล้วยังเล่นแบบทีมเวิร์กอีก ตรงนี้เราผมว่าจ้าจะอ้อมนิดนึง แล้วก็กระโดดเข้าไป กระโดดเข้าไปตบโอ้โหโดนฝักนี่ไม่หนีไม่หนีแล้วขี้หัวแตกเลย ขี้หัวแตก โอเค ในเมื่อเราได้เปรียบนะครับเราก็ควรจะเก็บ โปเกมอนป่าอ้าวเอสเบิร์นแอบดัง เข้าพุ่มเข้าพุ่มเข้าพุ่มรอเข้าพุ่มรอตบตบตบนี่ไงโอ้โห โอ้โห มาดิป่าฝั่งนู้นป่าฝั่งนู้นป่าฝั่งนู้นตบโอ้โหไม่ตายโอ้ เอ้าฮัตซ้ำนะไปอยู่งั้นได้ไง เราต้องล้อมครับเราต้องปิดล้อมทำการปิดล้อมฮัตซ้ำไว้ เอ้าปิกาจูก็มาแอบเหรอ ตอนนี้เราเถื่อนมากครับเอ้าเขาอีเจกไปเลยครับไล่มานี่มานี่ เฮ้ย มานี่ไปไหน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 เฮ้ย เขาลงทุนมากเลยเนี่ย โอ้ยแอบฮะ เอ้า โอ้สงสัยหนีไม่รอดแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแวบแวบแวบกระต่าย เอสเบิร์น นายจะแอบตลอด ไม่ได้นะ ไม่ต้องคลั่งก็ได้ครับนี่ไล่ตีชิวๆไปเลยฮะ คลี800นี่ไงอ้าว เฮ้ยมันกระโดดไม่ได้หรอกเอสเบิร์น <laughs> โอเคครับตรงนี้เราก็กลับมาเก็บ buff ทีมสุดยอดว่ะ พร้อมที่จะ fight ต่อ โอเคเราได้2 buff แล้วฮะแต่เหมือนข้างล่าง ยังไง ขอเก็บตรงนี้ก่อนนะ ข้างล่างเหมือนเขาจะ fight กันนะแต่ว่าไป objective บนดีกว่านะผมว่า ทีมนู้นเขาจะมาหรือเปล่า มาไหมมาไหมไม่มาอย่างนี้ก็ สวยดีครับโอ้โห เอสเบิร์นครับเอสเบิร์นเอสเบิร์นโดน support เราไล่ อ้าวขอหนึ่งทีหนึ่งทีเท่านั้นหนึ่งทีเท่านั้น KO ไปเลยครับ เฮ้ยเพื่อนโดนรุมกระโดดลงไป บนสังเวียนนี่โอ้โห เรากด full heal แล้วครับ มาดิมาดิมาดิโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย นี่ขอหนึ่งตีหนึ่งทีโอ้โหคี สะใจมากฮะไคริวสายนี้เล่นสนุกมากเลยครับ ถ้าเราเลเวลเร็วนะอุ๊ย <laughs> ถ้าเราเลเวลเร็วเนี่ยผมว่าโอ้โห ได้หมดอะ ตอนนี้ แต่ถ้าเราเลเวลช้าเนี่ยนะ มันจะเป็นหนังคนละม้วนกันเลยนะฮะ เพราะว่าเราจะตบใครไม่ตายเลยแล้วเราจะโดนจุก เราจะโดนจุกหนักมากนะครับ โอ้โหทีมเราไม่ย่อท้อเลยเว้ยกดดันกดดันสุดๆโอ้โห ผมเห็นแล้วเฮ้ยเดี๋ยวจะเอาเหรอจะเอาเหรอจะเอาเหรอจะเอา2-1ได้นะ2ได้นะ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  1,500เลยนะ น้องอ้วนน้องอ้วนมังกรอ้วน โอ้ยน้องก้อนอุ้ย น้องก้อนอ้วนก้อนอ้วนตบก้อนอ้วนตบ นี่นี่นี่โอ้โหเขาอีเจกว่ะ โอเคปิกาจูเขาไม่มีอีเจกนะฮะ เอาโหขอต่ออีก เอาโหเอาโหโอ้โหโอ้โหโอ้โห ทีมไม่ถอยเหรอทีมโอเคทีถ้าทีมไม่ถอยก็ได้ฮะทีมไม่ถอยอ่ะโอ้ยโดนจุกโดนจุกแย่ละแย่ละแย่ละ แย่ละแย่ละโอ้ยแย่ละแย่ละเราโดนเราเลือดน้อยมันลุมเราเลือดโอ้โหแตก แล้วตายตอนไหนไม่ตายตายตอนเลโคซ่าเกิด รู้สึกจะไฟมันไปหน่อยฮะตานี้ ติดลมเลย ไม่เป็นไรแต่มังกรตึกเราเฝ้าอยู่นะ ทีมนู้นไม่น่าจะแอบไปเอาได้ เดี๋ยวเราเกิดมาแล้วเรามียูไนท์กระโดดมาทันครับ เพราะว่าโอ้น้อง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 โดนไล่ เฮ้ย โอ้โห เขาฉลาดมากเลยครับมังกรตึกเมื่อกี้ โอเคเราเกิดแล้วฮะ ต้องอยู่ไหนไหม ไม่น่าต้องนะ ข้างบนดีกว่าผมว่า เห็นเขาเหมือนจะแอบมาดัง แอบมาดังเหรอ แอบมาดังเหรอนี่ไอ้ ปิกจูนี่ไง เหลือฮัตซัมอีกตัวครับ มีวาตะมาด้วย เจอ เอาเขากระโดดไปเปิดแล้วครับ เอาอยากได้เหรออยากได้เหรออยากได้เหรอนี่ไอ้ไอ้ไอ้ นี่กระโดดเข้าไปตบฮัตซัมตบ ตายห้าครับทางนู้น ผมว่าตานี้น่าจะเรียบร้อยละ <laughs> มันมากฮะตานี้ไคริวเรา ตบรัวๆเลยฮะ คิรัวๆตบรัวๆตบเร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับหลังจากได้บัฟมา ปิดบ้านอย่างนี้ต้องปิดบ้านต้องปิดบ้าน เอาฮะ นอกจากเราจะได้ป่าเวลเราเร็วแล้วนะทีมเราเลือกตัวดีแล้วก็ เมนเทนเลือดเราได้ดีมากฮะ ก็เลยไฟได้อย่างต่อเนื่องนะครับแถมเรามีแท้ง1ตัวแล้วก็ เอาเราด้วย1ตัวที่เมนเทนเลือดได้ดี ตานี้น่าจะขาดลอย เดี๋ยวไปดูสกอร์กันดีกว่าครับ ว่า เท่าไหร่ มาแล้ว เป็นไปตามที่คาดนะครับ โอเคเราคิวไป18ตัวมาดู damage ดีกว่าครับว่าเราทำไปเท่าไหร่ ขอกดไลค์ทุกคนเล่นดีมากยอดเยี่ยม damage ที่เราทำไปโอ้100,000นะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับไคริวสายคลั่งนะครับคลิปถัดไปเป็นตัวอะไร รอติดตามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster.